สวัสดีค่ะ มาพบกับเจ้หมวยคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือมีสูตรอะไรมาบอกนะจ๊ะอ่ะวันนี้นะคะเรามาพบกันอีกแล้วนะคะกลับกลับกับอะไรก่อนกับเออกับสูตรมังกรสามนะคะ วันนี้นะคะจะมีสูตรจีจีมานำเสนอนะคะ ถ้าใครงงว่าเอ้ยสูตรมังกรฟ้าคืออะไรก่อน สูตรมังกรฟ้าคือแนวทางในการคิดอะไรใดๆ ให้เราได้แบบมีแนวทางเป็นแนวทางเฉยๆในการคิดค้นคว้าวิเคราะห์ตัวเลขอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปมังกรฟ้าหนึ่งกับมังกรฟ้าสองย้อนไปดูก่อนเด้อนะคะ ลงไปแล้วสองนะคะ วันนี้มาเจอกันที่คลิปมังกรฟ้าสามนะจ๊ะ วันนี้วิธีการคิดง่ายเหมือนเดิม ถ้าเจออีเจหน้าตาอย่างนี้นะจ๊ะเจออีเจหมดหน้าตาอย่างนี้คือจะต้องมีแนวทางดีๆสูตรที่คิดง่ายๆมานำเสนอนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นการคิดเลขเสี่ยวคู่ เสี่ยวคู่คืออะไร คือการกดเลขสองตัวนะคะ คือเลขเด่นสองตัวนั่นแหละนะ เพราะว่าบางคนจะเล่นเป็นแบบ เสี่ยวหนึ่งตัว เสี่ยวสองตัว เสี่ยวหนึ่งตัว กำไรเยอะจริงไม่เถียง แต่โคตรเสี่ยง เสี่ยงจริง เสี่ยงเลยนะคะสองตัวนี้แหละกำลังดีแบบกรุบกรุบกรอบกรอบนะคะ วิธีการคิดง่ายนิดเดียวค่ะ ให้เรานำสามตัวบนมาหารกับสองตัวล่างนะคะ แล้วกดที่เปอร์เซ็นต์ค่ะ พอกดที่เปอร์เซ็นต์ปุ๊บมันจะแบบมีเลขยาวๆใช่ไหมให้เราดูแค่ตัวเลขหน้าจุดกับหลังจุดนะคะที่ละคะให้ดูแค่หน้าจุดกับหลังจุดนะ ถ้าเลขมันซ้ำกันนะคะ ให้เลื่อนให้เลื่อนเป็นตัวถัดไป ให้ดูเป็นตัวถัดไปตัวถัดไปของหลังจุดนะคะ ถ้าเลขมันซ้ำกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามา test กันเลยที่รอบนี้รอบที่สามออกเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งหกจ้ะกดไปเลยกดไปเลยเอาเจ็ดเก้าเจ็ดหารหนึ่งหกแล้วกดเปอร์เซ็นต์ค่ะจะได้เป็นเลขหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองดูไหมเอ่ยเข้าไหมเอ่ยเข้าสิแกเออแบบนี้แล้วนะคะถ้าใครเล่นให้เล่นเป็นวิ่งบนกับรูดล่างนะที่ราคาเพราะว่าถ้าเราเล่นเป็นวิ่งอ่ะถ้ามันไหลไปหลักร้อยอ่ะเราได้เงินแต่ว่าถ้าเราขี้เกียจกดคือเจ๊ขี้เกียจกดวิ่งอ่ะกดรูดเลยได้ปะได้ไม่ติดอยากกดรูดเลยก็กดได้แต่ถ้ากดแต่รูดไปหลักร้อยไม่ได้เงินนะอ่ะไม่ได้นะเอออ่ะรอบที่สามได้คิดมาแล้วได้เลขหนึ่งกับสองเข้าไหมเอ่ยเด้งสิจ๊ะเด้งไปเลยเด้งเด้งสิเด้งเด้งแม่ อ่ะรอบต่อไปหนึ่งหนึ่งแปดหารสองห้าแล้วกดเปอร์เซ็นต์จ้ะรอบนี้ได้เลขเจ็ดกับสอง อันนี้เข้าเด้งนะเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเออรอบนี้มันเด้งอ่ะเด้งไปก่อน เด้งรอบนี้เป็นไงเด้งอีกรอบนี้ก็เด้งอีกเด้งไปเลยจ้าเด้งเก่ง เด้งเก่งไหมล่ะเอออ่ะต่อไปรอบต่อไปค่ะรอบต่อไปเก้าสี่หนึ่งอ่ะไม่ไม่เราต้องเอารอบข้างบนมาหารเออหนึ่งหนึ่งแปด อ่าหารสองห้าแล้วกดเปอร์เซ็นต์ค่ะ รอบนี้รอบนี้ได้เป็นเลขหกเก้า หกกับเก้าอย่าลืมนะคะถ้าไม่มีจุดถ้าสมมติว่าเออเราคิดมาแล้วมันไม่มีจุดอะค่ะเจ๊ทำยังไงอะให้เราเอาสองตัวหลังนะสองตัวหลังสุดนะคะถ้าไม่มีจุดให้เอาสองตัวหลังสุดจ้ะนะจ๊ะนะอ่ะรอบนี้หกเก้าได้ไหมเอ่ยมาสิจ๊ะ เออเดี๋ยว อันนี้เจ็ดกับสองก่อน อ่ะแล้วก็อันนี้มาเก้าจ้า โอ้ยเบิ้ลเก้าเก้าเลยอ่ะรอบต่อไปที่นะคะเก้าสี่หนึ่งหารเจ็ดสองกดเปอร์เซ็นต์เลย จะได้เป็นหกเก้าเออได้ไปแล้วนี่หว่ารอบต่อไปต้องสองเก้าเก้าละสองเก้าเก้าหารสามเจ็ดแล้วกดเปอร์เซ็นต์จ้ารอบนี้ได้เป็นหนึ่งกับแปด หนึ่งกับแปดเข้าไหมเข้าสิ เออไม่เข้าได้ยังไงใช่ เนี่ยสี่รอบเข้าตลอดเข้าหมดเลยนะคะอันนี้อย่าลืมนะคะว่าเป็นแนวทางเด้อเป็นเพียงแนวทางนะจ๊ะอ่ะรอบต่อไปค่ะสี่เก้าห้าหารแปดหกแล้วกดเปอร์เซ็นต์ รอบนี้ได้ห้ากับแปดเข้าไหมเอ่ยก็เข้าแปดเห็นไหมคะแนวทางการคิดดีๆอ่ะ ไม่อีกเยอะนะที่รักขาถ้าที่รักขาถ้าที่รักเล่นนะที่รักต้องตั้งเป้าไว้นะในแต่ละวันว่าเออวันนี้จะเท่านี้นะได้ยอดปุ๊บถอนปั๊บนะไม่โลภนะคะไม่โลภนะจ๊ะอ่ะรอบต่อไปค่ะรอบต่อไปหกสี่หนึ่ง หารแปดสองกดเปอร์เซ็นต์ได้หนึ่งกับ เจ็ดอันนี้ไปลุ้นเอาเองว่าออกอะไรนะคะอ่ะสำหรับสูตรมังกรฟ้าก็จะเป็นประมาณนี้มังกรฟ้าสามนะคะส่วนมังกรฟ้าหนึ่งกับสองย้อนไปดูคลิปเก่าที่เจได้ลงไว้เลยนะคะอันนี้จะเป็นการวิ่งรูดนะอ่ามังกรฟ้าหนึ่งมังกรฟ้าสองจะเป็นการเลขคิดเลขปักคิดเลขพิกัดนะคะอย่าลืมว่าทุกอย่างที่อีเจได้สอนไปเป็นเพียงแนวทางนะจ๊ะค่อยๆคิดค่อยๆทำนะจ๊ะอ่ะแล้วเราไปเจอกันในคลิปมังกรฟ้าสี่กับห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอันนี้เอาไปสามก่อนเนาะเอาไปแค่สามก่อนนะคะแล้วเจอกันในคลิปถัดไปจ้าบาย คัด อันนี้นะคะเป็นเพียงแนวทางการคิดเลขในแบบต่างๆในสูตรต่างๆนะคะสำหรับคนที่แบบอยากเอาไปลองคิดเองคำนวณเองเอาไว้ฝึกคิดเล่นๆเบาสมองอะไรอย่างนี้นะจ๊ะแต่ย้ำตรงนี้ว่าทางเราไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ สำหรับท่านใดที่แบบเอออยากมาลองคิดอยากมาลองฝึกสมองอยากแบบมาเมาส์มอยอะไรอย่างนี้ เข้าในห้อง วี พี ได้เลยนะคะ เราจะมีแนวทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเลขหุ้นทุกสิ่ง everything jingle bell นะจ๊ะ เข้ามาลองเล่นกัน เข้ามาลองเมาส์มอยกัน มาลองคุยกัน เออ ในห้อง V มันเด็ดจริงแกกดที่นี้ได้เลยนะคะ